มื้อนี้อีหนูน้อยสิมาเป็นแม่ค้ามื้อหนึ่งครับคันพี่น้องเบิ่งจากท่าจากทรงแล้วพี่น้องคิดว่าอีหนูน้อยสิเป็นแม่ค้าได้บ่ครับเดี๋ยวมื้อนี้ผมสิพามาเบิ่งครับว่าสิร่วงหรือสิรอดครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้แม่ค้าผีสิงเข้าสิงอีหนูน้อยครับสิ่งแรกที่แม่ค้าน้อยต้องเฮ็ดก็คือต้องไปซื้อของครับผมก็สิเป็นผู้ลงทุนให้แม่ค้าน้อยเฮาล่ะครับกดเงินไปให้แม่ค้าน้อยจักล้านหนึ่งครับหยอกซื่อๆนะครับกดมาหนึ่งร้อยห้าสิบครับ <laughs> พ้วนล่ะครับแม่ค้าต้องมาย่างซื้อของเองพร้อมเด้แต่ของแล้วเฮาก็กลับบ้านตัวครับบาทเนี่ยแม่ค้าน้อยบอกว่าอันดับแรกเฮาต้องเจียวกระเทียมก่อนเอากระเทียมมานั่งตำตำก่อนละบาดนี้ผมก็เลยบอกแม่ค้าว่าเงยคอขึ้นเดี๋ยวคนสิเห็นเหนียงละเบิ่งถามมันเฮ็ด <laughs> ตำกระเทียมมาแล้วเฮาก็มาตั้งกระทะผีสิงเฮาขึ้นแล้วครับเทน้ำมันลงไปแล้วครับบาดเนี่ยคนๆๆจักหน่อยบ่รู้ว่าเพื่อหยังคือกันครับแม่ค้าพาเฮ็ดนะบัดนี้เฮาก็เอากระเทียมลงไปครับไฟอ่อนๆแม่ค้าบอกบ่ซั่นเดี๋ยวมันสิไหม้ก่อนว่าคั่นว้าวมื้อนี้ความรู้มาเต็มเด้เฮาก็เจียวไปเรื่อยๆบ่ต้องฟ้าวจนกว่ามันสิหอมแล้วก็เหลืองครับประมาณนี้ก็ได้แล้วครับนี่เอาขึ้นแล้วครับไปเทไว้ก่อนอันดับแรกนี่เอาใส่ถ้วยน้อยเฮาไว้ก่อนครับจากนั้นก็สิเอากระทะบักผีสิงไปล้างครับเพื่อสิกลับนำมาใส่ใหม่ <laughs> โอ้ก้นบักอย่างดำเลยพี่น้อง <laughs> นี่แหละมันยังผีสิงของจริงครับบาดนี้ก็เทน้ำลงไปจักเติบหนึ่งครับประมาณจักถ้วยหนึงนี่ละถ้วยใหญ่ๆครับเอาหากผักชีลงไปแล้วก็กระเทียมลงไปจากนั้นก็ตามด้วยคนอร์ครับแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลปี๊บครับคันผู้ใดมีน้ำตาลมะพร้าวก็ใส่น้ำตาลมะพร้าวก็ได้นะครับจากนั้นก็ใส่ซอสหอยอีกหน่อยสิใส่อยู่สองช้อนครับแล้วก็ใส่ซอสปรุงรสช้อนหนึ่งตามด้วยซีอิ๊วขาวอีกช้อนหนึ่งครับเรียบร้อยครับกวนกวนกวนโคเลโคเลให้มันเข้ากันครับรอจนกว่าหม้อสิเดือดครับพอแตะหม้อเดือดแล้วเฮาก็เอาไก่ลงไปครับส่วนของไก่อันนี้อีหนูน้อยก็สิใส่เป็นอกไก่นะครับต้มไปประมาณจักสิบห้าถึงยี่สิบนาทีครับระหว่างที่ต้มเฮาก็มาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไปเรื่อยครับอันนี้ก็สิมาหั่นผักชีกินไว้ถ้าแบบว่าเอาไปโรยหน้าจังซี่แหมพอถ้าครบยี่สิบนาทีแล้วเฮาก็มาเบิ่งปื้อไก่เฮาเป็นจังไดครับนี่เฮาก็ต้องเช็คเบิ่งก่อนว่าข้างในมันสุกบ่ครับโดยการเอาทัพพีซักเข้าไปเลยครับเบิ่งเลยว่ามันสุกบ่สุกโอเคครับของเฮาถือว่าสุกดีครับเอาตักมาพักไว้ก่อนครับให้มันเย็นก่อนขั้นตอนต่อไปห้ามเฮ็ดตามเด็ดขาดนะครับเพราะว่ามันเกิดจากความขี้คร้านของแม่ค้าเฮาครับก็คือตามจริงแล้วน้ำซุปที่ได้จากการต้มไก่นี่เพิ่นสิเอาเก็บไว้ครับไว้ถ้าเอาไปราดนะครับที่หลังแต่ว่าอีหนูน้อยเฮาคิดว่าน้ำมันหลายแล้วบัดนี้ก็เลยเอามาต้มเส้นไปนำเลยครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเส้นหมี่มันดูดน้ำจนเบิดเลยครับ <laughs> แบบแทบบ่เหลือเลยอะวิธีที่ถูกต้องก็คือเฮาต้องตั้งหม้อใหม่ครับแล้วบัดนี้ก็เทน้ำเปล่าลงไปแล้วก็ต้องต้มลวกเส้นใหม่ครับบ่แม่นว่าเอาน้ำตรงนี้มาต้มเส้นครับบ่ซั้นพี่น้องสิบ่ได้น้ำครับเราก็สิต้องไปต้มใหม่ครับอีหน่อยว่าบ่เป็นหยังมันเหลือน้ำอยู่พอได้อยู่บ่คันโอ้ยข่อนหม้อเลยครับพี่น้องเอ้ยกลายเป็นว่าต้องเติมน้ำเข้าไปอีกครับแต่ว่าพอได้เติมน้ำเข้าไปแล้วมันก็ยังรู้สึกว่าเข้มข้นอยู่ครับขั้นตอนสุดท้ายก็คือใส่ซีอิ๊วดำลงไปครับส่ำนี้ก็ได้น้ำราดเฮาเรียบร้อยแล้วครับบาดนี้เฮาก็มาฉีกไก่เฮาให้เป็นเส้นๆครับขั้นตอนนี้มันก็สิฮ้อนมือจักหน่อยนะครับคันบ่ใส่ส้อมแม่ค้าเฮาบอกว่าบ่ถนัดถนัดใส่มือมากกว่าว่าคันพี่น้องเอ้ยถ้าฮ้อนมือก็สิออกมาเป็นแบบนี้แหละครับบาดนี้ก็เรียบร้อยครับอ้อพร้อมเปิดร้านแล้วว่าคันแม่ค้าน้อยเฮาเอาเท่าใดว่าคันเอาธรรมดาหรือพิเศษว่าคันผมก็เลยบอกว่าเอาพิเศษเลยเอาเยอะๆได้จ้าว่าคันแม่ค้าน้อยเฮาปานเล่นเฮียน้อยครับตอนเนี้ยแต่ว่าคันเว้าไปแล้วนี่แม่ค้าแต่ละคนนี่ก็เริ่มต้นมาจากการเล่นเฮียน้อยนี่ดิเริ่มจากความชอบความมักเฮานี่แหละครับอย่างแรกอีน้อยก็สิเอาเส้นลงมาใส่ก่อนแล้วบัดนี้ก็สิเอากระเทียมเจียวเนี่ยครับลงไปคลุกใส่กับเส้นครับแล้วก็ คนๆๆให้มันเข้ากันครับ จากนั้นก็สิเอาน้ำราดที่เฮาอั่นเฮ็ดไว้นั่นล่ะครับมาราดใส่ให้มันมีความชุ่มชื้นจักหน่อยแล้วก็มีความนัวครับ จากนั้นก็สิใส่แคบหมูครับ แคบหมูเพื่อหยังว่าติครับ เพื่อความอร่อยล้วนๆเลยครับ นี่ครับที่เด็ดเฮาก็สิเป็นไก่ฉีกครับ ตอนแรกผมนึกว่าแม่นเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวครับ ผมก็เลยถามว่ามันเป็นเมนูหยังนี่อีน้อยบอกว่าเบิ่งบ่ออกติมันคือหมี่ไก่ฉีกว่าคั่นโอ้บ่รู้เนาะบ่เคยเห็นเนาะคั่นดอก สุดท้ายโรยด้วยบักซี่แล้วก็เอาบักนาวใส่ครับเรียบร้อยว่าคั่นแม่ค้าเฮาบอกโอ้เป็นไดว่าคั่นผมสิซิมแบบบ่ปรุงลองเบิ่งก่อนว่ามันสิเป็นจั่งใดครับ โอ้ปรากฏว่าสุดยอดเลยครับหอมกระเทียมเจียวแล้วก็น้ำราดน่ะมันสิรู้สึกนัวๆเค็มๆหวานๆครับตอนแรกผมคิดว่ามันต้องฝืดคอเพราะว่ามันมีเส้นหมี่กับไก่นะครับปรากฏว่าบ่เลยครับมันลงโตบักคักเลยเพราะว่ามันมีน้ำราดนั่นล่ะครับตามด้วยแคบหมูเฮากรอบๆครับยำๆกรอบๆๆดีขนาดครับบาดนี้ผมก็เลยเพิ่มความจี๊ดจ๊าดต่อครับบีบบักนาวใส่แล้วก็บักพริกใส่ตัวบัดนี้โว้ยบาดนี้ล่ะที่เด็ดเลยครับพี่น้องผมก็ซัดเข้าไปคำบักใหญ่หนึ่งครับโอ้จี๊ดจ๊าดสะใจแซ่บดีขนาดครับบาดเนี่ยจักว่าจี๊ดจ๊าดบ่จี๊ดจ๊าดล่ะครับจนว่าสมัครพู้นแหล้ว <laughs> มาเบิ่งคำแรกของอีหนูน้อยกินเข้าไปครับอื้อหือเบิ่งตามันครับตามันสิเป็นวาวๆเลยครับ <laughs> หอมกระเทียมเจียวแท้ว่าคันมันว่า <laughs> สรุปแล้วแม่ค้าน้อยมื้อนี้ผมให้ผ่านครับผมเลยญ้องอีหนูน้อยว่าแซ่บดีแซ่บดีคันอีน้อยก็เลยว่าตอนนี้กำลังฮิตเลยคนเฮ็ดขายตามตลาดบักหลายเลยว่าคันพี่น้องลองเอาไปเฮ็ดให้คนในเรือนกินเบิ่งครับผมบอกเลยว่ารสชาติเยี่ยมบักคักเลยครับ